สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมEP นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะครับแล้วกลที่หมีจะหยิบมาสอนในวันนี้เนี่ยต้องบอกน้องๆตามตรงก่อนนะอย่างแรกไม่รู้ว่ากลชุดนี้เคยสอนไหมแต่เท่าที่นึกออกเนี่ย กลชุดนี้น่าจะไม่เคยสอนนะครับผมและกลชุดนี้นะครับผมเอฟเฟกจะแรงมากเมื่อมีคนดูประมาณสัก 3-4 คนขึ้นไปนะจะเจ๋งมากกลชุดนี้เพราะว่าคนดูทุกคนแทบจะมีส่วนร่วมหมดเลยนะโอเคเริ่มแรกนะครับผมน้องๆก็สามารถให้คนดูเนี่ยกรีดไพ่สับไพ่ก่อนได้เลยนะ สมมติคนดูกรีดไพ่นะผม เราก็ยื่นให้คนดูคนที่ 2สับแล้วแต่เขาจะสับแบบปกตินะผมหรือเราจะสับแบบนักมายากล overhand แล้วแต่เราเลยนะผมหลังจากที่เราสับเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องอธิบายกติกาในการเล่นกลนิดนึงนะอย่างแรกนะครับผมพี่หมีก็ทำการที่บอกคนดูนะครับว่าเดี๋ยวเราจะแจกไพ่เป็นหลายๆกองหลายๆกองเลยนะ โดยที่ทุกกองเนี่ยแต้มเต็มที่สุดก็คือ13นะผม13นับยังไงสมมุติใบนี้เป็นเบอร์8นะครับผมเบอร์8เพื่อนพี่หมีนะ8 9 10 Jack Queen King แบบนี้นะผมใบนี้เป็น King ถือว่าเต็มพอดี13 King เต็มพอดี13 Queen ก็เป็น12 Queen แล้วก็ King เนาะโอเค9ก็นับไป9 10 Jack Queen King นะครับผม อันนี้2นะครับผมก็นับไป3 4 5 6 7 8 9 10 Jack Queen King นะครับผมอันนี้ Ace นะครับก็นับไป Ace ก็2 3 4 5 6 7 8 9 10 Jack Queen King อันนี้9อีกสักกองแล้วกัน9แล้วก็เป็น10 Jack Queen King นะครับผมประมาณนี้เนาะ ในเที่ยวนี้นะครับผมสมมุติว่าณจังหวะนี้เนี่ยพี่หมีก็จะอธิบายให้คนดูบอกอย่างนี้นะครับว่ามันมีไพ่ตั้ง8กองเนาะ ให้พี่หมีให้คนดูเนี่ยเขาสุ่มเลือกมานะผมสุ่มเลือกมา3กองนะครับผมโดยที่ วิธีการสุ่มก็คือสมมุติว่าคนดูเขาเลือกกองนี้นะผมก็ให้คว่ำแบบนี้ไปเลยโอเคไหม ถ้ากองไหนที่ไม่เลือกไพ่ไม่ถูกหงายถูกไหมครับก็ให้เอากองที่หงายทั้งหมดรวมกันไปเป็นกองเดียวนะครับผมจังหวะนี้เนี่ย พี่หมีไม่มีคนดูถูกไหมแต่ถ้าน้องเล่นให้คนดูดูเนี่ยก็คือ เราก็เล่น เราก็หันหลังนะโอเคไหมสมมุติคนดูเขาเลือกกองนี้กองที่1นะผม เลือกกองนี้กองที่2นะครับผมแล้วก็เลือกกองกองนี้เป็นกองใหญ่ๆแล้วกันนะครับกองที่3นะโอเคส่วนที่เหลือเราไม่ได้ถูกเลือกนะผมก็รวมเป็นกองไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะคว่ำไว้อย่างนี้นะตรงนี้เราสามารถสับได้นะเดี๋ยวหาว่าสับไม่ได้นะผมสับได้นะโอเคเที่ยวนี้เนี่ย ก็จะมีไพ่อยู่3กองนะครับผมน้องๆอาจถามคนดูว่าให้คนดูคนแรกนะผมเลือกมาว่า3กองนี้ชอบกองไหนชี้มาใบหนึ่งครับใบบนสุดเอาใบบนสุดนะ สมมุติคนดูเขาเลือกใบบนสุดกองนี้นะผมเป็นเบอร์8นะผมอีกคนนึงก็ถามคนที่2นะสมมุติเขาเลือกใบกลางนะผมเป็นเบอร์2นะครับผมโอเคเที่ยวนี้เนี่ย8กับ2รวมกันได้10นะ10นะโอเค10พี่หมีก็แจกไพ่รวมต้นไปก่อน10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เบอร์8ก็จะแจกให้8ใบ1 2 3 4 5 6 7 8อันนี้เบอร์2ก็1 2โอเคนะครับผมเที่ยวนี้ไพ่พี่หมีเหลือบนมือแค่ใบเดียว ง่ายๆเลยครับ เป็นไปได้ไหมครับว่าใบบนกองเนี้ย ใบบนสุดจะเป็นเอส แน่นอนคุณตอบเป็นไปไม่ได้มันยากมากเลยจะเป็นไปได้ยังไงนะครับผม เพราะว่าจากให้2ใบโหเหลือเอสไปเดียวนี้ยากมากเลยนะและดูกันครับว่าใบเดียวที่เหลือใช่เอสไหมเป็นเอสโพดำนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมต้องบอกน้องก่อนนะครับว่าตอนที่แสดงพี่หมีแสดงให้ดูก่อนที่จะสอนเนี่ยต้องเรียนตามตรงเลยนะว่าโอ้โหมันเล่นค่อนข้างยากนะเพราะเนื่องจากว่าเราไม่มีคนดูดูนะครับผมแต่ถ้าน้องๆไปเล่นให้คนดูดูเนี่ยอันเนี้ยก็จะค่อนข้างแบบ มีในการตอบโต้กันโน่นนี่ค่อนข้างง่ายกว่านะครับผมแล้วก็ไอ้กลชุดนี้นะครับผม ต้องบอกเลยนะครับว่า คนดูสามารถสับไพ่ได้กรีดไพ่ได้ปกติเลยนะครับผมและข้อสำคัญอีกอย่างนึงก็คือกลชุดนี้จำเป็นที่จะต้องมีไพ่ครบทั้ง52ใบนะผมจะขาดจะเกินแม้แต่ใบเดียวไม่ได้นะครับผมโอเคเทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเล่นยังไง ต้องบอกนะว่ากลชุดนี้เนี่ยเป็นกลที่ ค่อนข้างใช้ในเรื่องการ present เยอะมากนะผมในการเล่าเรื่องค่อนข้างเยอะนะ โอเคเริ่มแรกนะผมคนดูสับไพ่แล้วแต่นะเราก็อธิบายคนดูเลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะหงายไพ่ขึ้นมานะครับผมแล้วเราก็จะทำการแจก ไปให้ครบ13เลข13นะโดยที่สมมุติเราก็ยกตัวอย่างกองแรกสมมุติก่อนนะก็คือเป็นเบอร์8นะผมแล้วนับไป9 10 Jack Queen King แบบนี้นะผมอันนี้ Jack ก็นับต่อไปก็ Queen King อันนี้เบอร์10ก็นับต่อไปก็10 Jack Queen King นะผมอันนี้ King เต็มอยู่แล้ว8ก็นับไป9 10 Jack Queen King นะครับผม6ก็6แล้วก็7 8 9 10 Jack Queen King วันนี้เบอร์9นะผม9 10 Jack Queen King Queen เอาอีกสักกองตรงจังหวะตรงกองนี้น้องสามารถแจกเป็นหลายๆกองก็ได้นะแต่ให้มันเหลือไพ่จำนวนหนึ่งไว้ก็พอนะโอเคไหมเพราะบางใบเนี่ยมันเต็มอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ไม่ใช่เป็นกองถูกไหมเงี้ยคิงมันก็เต็มอีกแล้วนะครับผมอันนี้2โอเคเดี๋ยวอาจจะเอา มันอาจจะเละๆหน่อยนะ โอเค แต่พยายามจัดให้มันเป็นกองๆนะน้องๆโอเคไหมนี่เบอร์2นะผมก็นับไป2 3 4 5 6 7 8 9 10 Jack Queen King โอเคนะผมเราก็จะเหลือแค่จำนวนหนึ่งเนาะเราก็ตรงส่วนนี้เราพยายามที่จะไม่ต้องสนใจก่อนนะไพ่ที่เหลือบนมือนะไม่ต้องสนใจตรงนี้ก่อนเราเอาวางแยกไว้ก่อนนะผมและเราก็อธิบายให้คนดูบอกครับว่าเดี๋ยวจะให้คนดูสุ่มเลือกมา3กองนะครับผมโดยที่นะตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเลยนะผม แต่เราจะหันอยู่ตรงหน้าอะไรก็ได้หรือจะหันหลังก็ได้ถามว่าทำไมต้องหันหลังถ้าหันหลังเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่ม ความน่าทึ่งให้กับกลชุดนี้ว่านักมายากลก็ไม่ได้มองนะเราเป็นคนเลือกเองเป็นคนทำเองโอเคไหมแต่ถามว่าถ้าเรามองไพ่ได้ไหมก็มองไพ่ก็ได้เหมือนกันนะผมไม่ได้ผิดอะไรตรงนี้นะโอเคสมมุติว่าคนดูสุ่มเลือกมา3กองนะผมก็อาจจะเลือกกองนี้กองที่1นะผมมันดูเป็นกองดีนะผมมันดูเยอะดีอันนี้คือกองที่2นะครับผมอันนี้คือกองที่3สมมุตินะโอเค ส่วนที่เหลือน้องก็บอกคนดูเลยนะครับว่าส่วนที่ไม่ได้ถูกเลือกเนี่ย ให้เอาทับรวมกันเลยนะครับผมมันก็จะเป็นไพ่หงายแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่น้องๆเห็นก็คือไพ่มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วถ้าในกรณีที่เราหันหลังนะอ่ะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมเที่ยวนี้ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับผมหลังจากที่น้องๆได้กองนี้ทับมาแล้วเนี่ยเฉพาะในมือนักมายากลนะน้องๆสามารถสับโชว์ได้ถามว่าทำไมสับตรงนี้ได้เพราะตรงนี้ถูก set stack ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ตรง3กองเนี้ยห้ามสับแล้วนะโอเคไหมเราจะสับได้เฉพาะบนมือเราถามว่าพอเราสับแบบนี้ปุ๊บเนี่ยคนดูเขาก็จะ ยิ่งอึ้งเขาอีกว่าเอ้ยไพ่มันก็ถูกสับตลอดนะมันถูกกรีดตลอดนะอ่ะหลังจากที่น้องหันกลับมาแบบนี้นะครับผมจนรวมไพ่เป็นกองและ เที่ยวนี้นะครับผมน้องๆก็ถามให้คนดูเนี่ย เขาเลือก ใบบนนะครับ ของกองหนึ่งมากองไหนก็ได้นะผมคนเขาเลือกกองนี้นะครับผมชึบเป็นเบอร์10นะครับผม กองนี้ เป็นเบอร์6สมมุตินะอ่ะโอเคเที่ยวนี้นะครับผม ข้างบนเนี่ยน้องๆจำไม่ง่ายครับผม จำเป็นนะต้องบอกงี้นะจำเป็นนะครั้งแรกที่สุดก่อนที่หมีจะหาไพ่เนี่ยพี่หมีจำเป็นที่จะต้องแจกไพ่ลงบนโต๊ะไปก่อน10ใบนะครับผม10ใบก่อนนะนี่คือครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติในกรณีที่เราหงายออกมาเนี่ยสมมติคนดูไม่เลือกกองนี้นะคนดูไม่เลือกกองนี้นะคนดูเลือกเป็นกองนี้มาเห็นไหมเราไม่สามารถเล่นเลขอะไรได้เลยนะครับผมน้องๆก็จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอใช้ตัวช่วยก่อนด้วยการแจกไพ่ลงบนโต๊ะ10ใบเพื่อหาจำนวนไพ่อะไรอย่างนี้ก่อนนะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดอ่อนของกลชุดนี้จริงๆนี่คือเป็นจุดอ่อนของกลชุดนี้นะแต่ถ้าแจ็คพอตน้องๆเปิดมาแล้ว ใบแรกเป็นเบอร์10หรือผลรวม2ใบรวมกันเป็นเบอร์10อันนี้คือจะค่อนข้างเล่นง่ายมันจะค่อนข้าง present ง่ายนะสมมุติในกรณีเนี่ยพี่หมีเห็นแล้วมันเป็นเบอร์10นะผมโอเคเพราะงั้นเรายึดใบแรกก่อนนะอันนี้คนแรกเป็นคนเลือกใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างแรกเราแจกไปก่อน10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบนี้เราก็อ้างว่า10ใบนี้เป็นผู้ช่วยนักมายากลนะ แยกออกมาก่อน คนดูเขาจะงงๆนิดนึงว่าผู้ช่วยนักมายากลอะไรโอเคเบอร์นี้เบอร์อะไรครับเบอร์6นะเราก็แจกไปก่อน1 2ต้องบอกงี้นะก่อนที่พี่หมีจะแจกนะ ไพ่ที่ถูกหงายหน้าขึ้นมานะผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์4เบอร์6ให้เราแจกตามจำนวนไพ่เราแจกสลับกันแล้วนะตอนครั้งแรกเนี่ยเราแจกตั้งแต่เหมือนแบบแจ็ค สมมุติแจกเนี้ย jack queen king นี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยไม่ใช่เอานะอันเนี้ยจะแจกตามจำนวนหน้าไพ่บนเลขเลยนะสมมุติอันเนี้ย10ใบแรกเนี้ยไม่เกี่ยวกับ10ใบนี้โอเคไหม10ใบแรกเนี้ยน้องๆจำเป็นที่จะต้องแจกอยู่แล้วโอเคไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องๆจะเล่นใบนี้เบอร์นี้เรียก6ก็แจกไป6ใบ1 2 3 4 5 6อันนี้เบอร์10ก็แจกอีก10ใบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคไหมครับพอหลังจากที่น้องจบตรงนี้เนี่ยเชื่อไหมสิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นนะครับคนดูเขาก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ย แล้วมันเป็นกลยังไงอะ เราก็ถามคนดูเลยนะครับว่า อันนี้แล้วแต่น้องนะ มันจะมี2เอฟเฟกที่จะเล่นนะครับเอฟเฟกแรกคือน้องๆนับไพ่ขึ้นมาก่อน นับเลยว่าเหลือกี่ใบแล้วค่อยเปิดใบนี้อย่างที่2ก็คือบอกเลยครับว่า อยากจะเปิดดูใบบนใบนี้ไหมว่าเป็นเลขอะไร อ่ะ พี่หมีจะเอฟเฟกต์2ให้ดูก่อนนะ สมมุติคนดูเปิดมาเป็นเลข9นะครับผม ถามคนดูเลยครับเป็นไปได้ไหม ตรงนี้มี9ใบ อ่ะนึกภาพใช่ไหมครับแล้วเราก็แจกไป1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้น้องๆสามารถยื่นคนดูแจกได้โอเคไหมกับอีกแบบหนึ่งนะผมพี่หมีจะเลือกใช้แบบนี้มากกว่านะก็คือพี่หมีจะนับไพ่บนมือก่อนนะโอเค ก่อนที่หมีจะนับไพ่พี่หมีใช้คำนี้นะครับผมว่าตั้งแต่แรกเนี่ยเรามีการสับไพ่ใช่ไหมครับใช่มีการกรีดไพ่ใช่ไหมครับคนดูตอบมาว่าใช่ เรามีการแจกไพ่เป็นกอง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 แล้วคนดูเป็นคนเลือกเองใช่ไหมครับ คำตอบมันตายตัวว่าเขาเป็นคนทำเองใช่ เพราะฉะนั้นพี่หมีก็อาจจะยื่นให้เขาแจกบนโต๊ะนะเดี๋ยวลองนับดูครับว่าบนมือมีกี่ใบเขาก็นับไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 ใบ หลังจากเขานับจบเสร็จเขาก็จะค่อนข้างงงนิดนึงว่ามี9ใบแล้วทำไมอ่ะ เราก็ถามคนดูครับเป็นไปได้ไหมครับว่าใบบนสุดนี้เป็นเลข9คนดูก็จะแบบเฮ้ยเป็นไปไม่ได้เพราะเขารู้สึกเขาเป็นคนทำเองหมดเขาเลือกเองหมดนู่นนี่มันจะเป็นไปได้ยังไง สุดท้ายแล้วเปิดมาก็จะเป็นเลข9แบบนี้นะครับผมต้องบอกงี้นะว่ากลชุดนี้เนี่ยมันเป็นกลที่เล่นง่ายก็จริงแต่ขั้นตอนมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่หมีไม่แน่ใจว่าอธิบายเร็วเกินไปไหมนะอันนี้คืออย่างแรกนะผมเพราะว่ากลชุดนี้สารภาพตามตรงเลย ว่ามันง่ายก็จริงแต่ก่อนที่จะอัดเนี่ยพี่หมีพูดผิดพูดถูกเนี่ยอัดไปหลายเทคเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลชุดนี้พยายามลองดู step มันก่อนนะว่าทำอย่างไหนก่อนอย่างไหนหลังโอเคไหมครับแล้ววิธีการเล่าเรื่องหรือวิธีการ present เนี่ยนี่คือจุดเด่นหรือจุดสำคัญของกลชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำนะกลชุดนี้เราเน้นเป็นสายค่อยๆเล่าเรื่องนะครับผมไม่ต้องใช้หวือฝาไม่ต้องมีการหวือหวาทั้งสิ้นกลชุดนี้ไม่มีเทคนิคเลยนะถ้าน้องสังเกตดีนะกลชุดนี้ไม่มีเทคนิคของนักมายากลใดๆทั้งสิ้นเลย ไม่มีทั้ง double lift ไม่มีการเอ็มเซเล่ไม่มีการใดๆทั้งสิ้นนะผมแต่กลชุดนี้ก็ออกเอฟเฟกต์ประมาณนี้นะครับผมก็ ลองฝึกกันดูนะครับ หรือถ้าน้องคนไหนสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ลองพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างดูเนาะแล้วเดี๋ยวถ้าพี่หมีได้ไลฟ์ครั้งไหนเนี่ย อาจจะเข้ามาคุยกันในไลฟ์เดี๋ยวเล่นกลชุดนี้ให้ดูแบบสดๆอีกทีหนึ่งและกันนะครับ ประมาณนี้ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับการรู้มายากลกลไพ่นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Magic Bear Academy ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมาแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผม ฝึกกลไงเยอะนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe นะครับ